เพิ่งจะมารู้หลังๆนี้เอง
อ๋อค่ะ
ว่าน้ำ RO เนี่ยไม่มีแร่ธาตุแต่สะอาดมาก
ค่ะ ค่ะ สะอาดมากค่ะแต่ว่าก็คือสะอาดเนี่ยหมายความว่าสมัยก่อนที่เขาให้คนดื่มน้ำ RO เพราะเป็นน้ำที่สะอาด เมืองไทยตอนนั้นมาจากท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ค่อยสะอาดก็ให้มาดื่มเป็นน้ำ RO นะแต่ว่าน้ำ RO มันไม่มีแร่ธาตุอะไรที่ มันจะช่วยเสริมในร่างกายเราเพียงแต่ว่าให้กระหาย ไม่ให้กระหายน้ำเท่านั้น
สรุปแล้วในบ้านเราเนี่ยมีน้ำอยู่กี่ประเภทคุณปอ
ตามกฎหมายนะคะ
ครับ
ก็ มีน้ำ RO
reverse osmosis
reverse osmosis
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้คือที่ไม่มีแร่ธาตุอยู่ในน้ำเลยนะคะ
ไม่มีแร่ธาตุ
แล้วก็มีเป็นน้ำแร่ น้ำแร่นี่ก็คือเป็นน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุอยู่เช่นแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมอะไรก็แล้วแต่
อืมฮึ
นะคะ อันที่3คือ <clears throat> เป็นน้ำด่าง น้ำด่างก็ถ้าเป็นธรรมชาติก็จะมีว่า pH อยู่ที่เท่าไหร่7ขึ้นไปนะคะ
เออ
แล้วก็มีเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเนี่ยก็คือที่ น้ำเอาอะไรมาผสมกับอะไรก็ได้อย่างเช่นพวกน้ำวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าดูข้างๆจะเขียนว่าเป็นเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มสำหรับนักกีฬาอะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะที่เขาแบบ
ใช่ค่ะจะ category เป็นเครื่องดื่ม
อ๋อ
ถ้าอะไรที่เป็นเครื่องดื่มก็คือมันไม่ได้ธรรมชาติเอามาผสมกัน
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆก็คือสามชนิด
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกก่อนนะฮะ RO reverse osmosis นะฮะ
ค่ะ
เป็นน้ำที่เขาบอกว่าเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดเพราะว่าเป็นการกรองแบบ ดันน้ำย้อน
ใช่
ออกมาจากข้างนอก reverse นะฮะ
ใช่ค่ะขบวนการคือ แร่ธาตุเนี่ยเข้าไปแล้วก็ดึงแร่ธาตุออกมาหมดเลยค่ะเป็นน้ำที่แบบที่เรียกว่าน้ำกลั่นนะคะ
เออ อ๋อเพิ่งจะมารู้หลังๆนี้เอง
อ๋อค่ะ
ว่าน้ำ RO เนี่ยไม่มีแร่ธาตุแต่สะอาดมาก
ค่ะ ค่ะ สะอาดมากค่ะแต่ว่าก็คือสะอาดเนี่ยหมายความว่าสมัยก่อนที่เขาให้คนดื่มน้ำ RO เพราะเป็นน้ำที่สะอาด เมืองไทยตอนนั้นมาจากท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ค่อยสะอาดก็ให้มาดื่มเป็นน้ำ RO นะแต่ว่าน้ำ
อ๋อ
RO มันไม่มีแร่ธาตุอะไรที่ มันจะช่วยเสริมในร่างกายเราเพียงแต่ว่าให้กระหาย ไม่ให้กระหายน้ำเท่านั้น
อ่า
ค่ะ
ให้หายกระหายน้ำ
ค่ะ
เท่านั้นเองถ้าช่วยนะฮะ ผมควรจะทำยังไงฮะ
ค่ะควรจะดื่มน้ำที่อย่างน้อยเป็นน้ำแร่ เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพเอาเข้ามาเสริมด้วยแต่ RO ที่บ้านระบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
RO นั้นก็ไม่ต้องไปรื้อทิ้งไหม
ก็ไม่ต้องไปรื้อทิ้งค่ะก็ถ้าใครที่มี RO อยู่ที่บ้านก็ยังดื่มผสมกับเวหรือผสมกับอะไรได้
อ่า
ใช่ไหมคะก็เป็นน้ำที่สะอาด
อ่าฮะ
หรือใครที่ มีผู้ป่วยเป็นโรคไตก็ควรที่จะดื่มน้ำแบบนี้
อ่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกโซดานี้ก็มีส่วนผสมของเกลือแร่
โซดา โซดาโซดาหรือโซดามิ้นท์นะคะ
โซเดียม โซดา
อ๋อโซดา
ธรรมดาเนี่ยน้ำโซดา
น้ำโซดาก็แล้วแต่ค่ะว่าน้ำโซดา ทำมาจากน้ำโซดาที่มีแร่ธาตุไหมแต่ถ้ายังไงแล้วเนี่ยการที่มีน้ำโซดาหรือคาร์บอเนตเข้าไปเนี่ยค่าของมันเนี่ยจะอยู่ที่ต่ำกว่า pH 6นะคะเพราะว่ามันคือค่าเป็นกรด โซดานี่คือเป็นกรดเข้าไป เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ส่วนมากแล้วอยู่ที่ 4.5 ถึง 6
ดีหรือไม่ดีฮะ
ค่ะ ก็ มันก็ไม่ดีสำหรับร่างกายคนที่จะทำให้ร่างกายสมดุลอยู่ที่ pH ประมาณ 7.2 ถึง 3.5
โอ้โหนี่ในเชิงวิชาการหน่อยละ
ค่ะใช่
เอาละครับ
แต่ว่าดื่มกับน้ำ บางคนก็อยากได้ความแตกต่างนะคะในรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ดื่มได้ค่ะ
อ่าโอเค